การคัดสรรผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้นำอชดีเด่น อำเภอสีคิ้ว นางวารี ภูมิจันทึก ผู้นำอชตำบลลาดบัวขาว ผลงานของผู้นำอช ด้านการเป็นแกนนำสำคัญในการปฏิบัติตามภารกิจหลักของผู้นำอช หนึ่ง การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท เช่น ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลด้านอื่น ๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาชุมชนและตำบล สอง การขับเคลื่อนแผนชุมชน ร่วมกับผู้นำชุมชนในการจัดเวทีประชาคม วิเคราะห์ข้อมูลปัญหา และกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาตามความต้องการของชุมชน สาม การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน ร่วมเป็นกำลังแกนหลักในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยการทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อแจกจ่าย
สี่
การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการแปรรูปอาหาร การพึ่งตนเอง การคัดแยกขยะ การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยมีการปลูกผักมากกว่า สิบ ชนิด ห้า การแก้ไขปัญหาความยากจน ได้สนับสนุนการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาความยากจน แก่ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนและนอกชุมชน รวมทั้งประสานหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อขอสนับสนุน ปัจจัยในการดำรงชีวิต มามอบแก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน ซึ่งได้ทำเป็นประจำมาโดยตลอด หก การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดและอบายมุขทุกชนิด เจ็ด การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย โดยการยึดหลักเสียงข้างมาก เคารพเสียงข้างน้อย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แปด การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการกำจัดวัชพืช ผักตบชวา บริเวณลำตะคอง ในชุมชน และการกำจัดวัชพืชต่างๆ ตามบริเวณริมถนน รวมไปถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์ การกำจัดต้นไม้ สิ่งกีดขวาง ในบริเวณวัด เก้า การส่งเสริมอาชีพ ได้เป็นวิทยากรการทำไข่เค็ม เพื่อเป็นอาชีพเสริมให้แก่คนในชุมชน และการสำรวจผู้ปลูกไม้ผลในพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ สอง ด้านการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานผู้นำชุมชน ด้านบุคลิกภาพ มีการแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะ มีคุณธรรม จริยธรรม หมั่นไปวัดทำบุญอยู่เสมอ และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ด้านการบริหารงาน มีการวางแผน การตัดสินใจ การพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริการสังคม มีมนุษยสัมพันธ์ มีความเป็นประชาธิปไตย มีการประสานงานที่ดี สาม ด้านความโดดเด่นของผู้นำอช ตามภารกิจหลัก ได้แก่ งานแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งได้มีการให้ความช่วยเหลือผู้ยากจน ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนและนอกชุมชนมาโดยตลอด และอีกหนึ่งภารกิจก็คือการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ยึดหลักการพึ่งตนเอง พออยู่พอกิน มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนและไว้ใช้ในครัวเรือน มีการคัดแยกขยะ มีการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากการปลูกเอง และผู้มีจิตศรัทธามอบให้เพื่อนำไปแจกจ่าย แก่ประชาชนในชุมชนที่ต้องการปลูก โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ และนอกจากนั้นยังได้ประสานหน่วยงาน เพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมปลูกผักที่วัด นอกจากนี้ยังได้มีการแบ่งปันสิ่งของหรือจัดทำโรงทานให้แก่ผู้ยากจน ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ตามงานประเพณีงานบุญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ การดำเนินกิจกรรมตามหลักสามสร้าง มีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยการปลูกผักไว้กินเอง มีการคัดแยกขยะ การทำน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้ในครัวเรือนและแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน รวมไปถึงการถนอมอาหาร การทำหน่อไม้ดอง ทำไข่เค็ม และการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้แก่ครัวเรือนของคนในชุมชนและนอกชุมชน โดยการสร้างคลังเมล็ดพันธุ์ไว้แบ่งปัน จากผักที่ปลูกเองและมีผู้นำมาบริจาคเพื่อไปมอบให้ครัวเรือน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการปลูกผักในวัดที่เป็นที่สาธารณะ เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาและนำไปบริโภค สำหรับการนำเสนอผลงานของผู้นำอชดีเด่นก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ